ที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ปะทะกันโดยเฉพาะที่บริเวณภูมะเขืออีกท่านหนึ่งเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม ก็คือพลทหารตะวันสิงห์เรือ คุณผู้ชมพลทหารท่านนี้อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีต้องสูญเสียดวงตานะคะ หลังรักษาล่าสุดเนี่ยกลับมาพักฟื้นที่บ้านเป็นที่เรียบร้อย
ครับ
เจ้าตัวเปิดใจในความกล้าหาญและความเสียสละส่วนหนึ่งเราเห็นอะไรรู้ไหมคะเขาบอกว่าถ้าหายแล้วอ่ะอยากจะกลับไปรับใช้ชาติอีกค่ะ
อืม
มาดูรายละเอียดเรื่องนี้หน่อยเราขอให้กำลังใจนะคะเป็นทหารที่สละ
ครับ
แล้วก็ใจกล้าจริงๆคือพลทหารตะวันสิงห์เรืองอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีเป็นชาวจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ สังกัดกองพันทหารราบที่หนึ่งกรมทหารราบที่สี่ค่ายจิรประวัติจังหวัดนครสวรรค์ได้รับบาดเจ็บจากเหตุปะทะที่ภูมะเขือจังหวัดอุบลราชธานีเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมนะคะก็ถูกสะเก็ดระเบิดจนสูญเสียการมองเห็นทางตาคือตาซ้ายอะค่ะถูกสะเก็ดระเบิดแล้วก็กระดูกขาข้างขวาแตกทำให้ต้องรักษาที่โรงพยาบาลตอนนี้กลับมาพักฟื้นที่บ้านเกิดแล้วค่ะ พลทหารตะวันบอกว่าไม่เสียใจตัวเองกลับภูมิใจที่มีส่วนร่วมในการปกป้องประเทศเอาไว้แต่อยากกลับไปรับใช้ชาติอีก พลทหารตะวันยังเล่าด้วยนะคะนาทีถูกสะเก็ดระเบิดบอกตัวเองหลบอยู่กับเพื่อนทหารคนอื่นๆในคูเล็ต โดนระเบิดลงหมดสติกันทุกคนจนกระทั่งมีหัวหมู่ค่ะเข้ามาปลุกให้ตื่น ลองฟังเสียงพลทหารค่ะ
ดวงตาอาจจะได้แค่นี้ครับ
อืม
มันก็จะมันมองมันมองไม่เห็นนะครับ
หมายความว่าตาเราจะมองไม่เห็นเลย
ใช่ครับ มันเห็นแต่ว่ามันเป็นภาพซ้อนก็คือว่าต้องเข้ามาก็คือต้องใกล้อย่างเงี้ยครับ ถึงจะเห็น ถ้าออกไปอย่างงี้ก็คือไม่เห็นแล้วครับ
อืม เห็นว่าจิตใจนี่บอกว่าถ้า ไม่เกิดอุบัติเหตุกับดวงตาหรือว่าเราจะไปไหนต่อนะ
ผมใจผมก็คือว่าถ้าเกิดผมจบ ทหารเกณฑ์ตรงนี้ครับ ผมกะว่าจะไปสมัครทหารพรานครับ
อืม
ทหารพรานชุดดำที่ค่ายปักธงชัยครับ แต่ผมไม่รู้ว่ามันจะเป็นไปได้เปล่าเพราะว่าตาเราเป็นไปแล้วครับ ตอนนั้นก็คือมันหลังจากการจบหน่วยฝึกของน้องทหารใหม่หนึ่งหกแปดนะครับ
อืม
ผมก็มีมีเพื่อนนะครับ ผมก็คุยกับเพื่อนว่า ถ้าเกิดฝั่งแม่ทัพภาคสองเขาเรียกอะไรเงี้ยครับ ก็คือผมเต็มใจไปครับ เต็มใจไปช่วยครับ เพราะว่าผมผมก็อยากไปอยู่แล้วครับ เพราะว่า มันก็ไม่ไม่ตอนนั้นไม่รู้คิดอะไรครับ ก็คืออยากไปครับ ก็คุยกับเพื่อนว่าไปไหมครับ เพื่อนก็บอกว่าถ้าถ้าผมไปคือเพื่อนก็ไปครับ
อืม
ก็คือผมก็ได้ไปครับ เขาก็ถามความสมัครใจอย่างเงี้ยครับ ว่าเออจะไปกันใช่ไหมผมก็บอกไปครับ เพราะว่าเขาก็พูดว่าตรงนั้นมันไม่ใช่สนามฝึกซ้อมนะ
อืม
มันเป็นสนามรบจริงก็คือ เจ็บจริงตายจริง ผมก็บอกครับ ผมรับสภาพได้ครับ ผมพร้อมไปครับแต่เขาว่าดวงตาอาจจะได้แค่นี้ครับ
คุณผู้ชมเห็นไหมคะเนี่ยคือพลทหารนะอยู่แนวหน้าความกล้า
มันก็จะ มันมองมันมองไม่เห็นนะครับ
หมายความว่าตาเราจะมองไม่เห็นเลย
หาญยังมีอยู่ในจิตใจแม้ว่าตัวเองเนี่ยสูญเสียตาข้างซ้ายไป
ใช่ครับมันเห็นแต่ว่ามันเป็นภาพซ้อน ก็คือว่าต้องเข้ามาก็คือต้องใกล้อย่างเงี้ยครับถึงจะเห็น
ขณะเดียวกันคนเป็นป้าค่ะที่เลี้ยงดูพลทหารตะวันมาตั้งแต่เด็กๆเลยคือป้าสอนสวรรค์คล่องแคล่วมีชัย
ถ้าออกไปอย่างนี้ก็คือไม่เห็นแล้วครับ
เหมือนดีแต่ภายในไม่ดีค่ะ
ป้าเนี่ยนะคะคือเห็นบอกว่าที่ต้องดูแลเขาเนี่ยเพราะว่าแม่ไปทำงานต่างจังหวัด
น้องจะ วิตกกังวลหวาดระแวง อพอได้ยินเสียงอะไรเนี่ยน้องก็จะผวา
ป้าสอนสวรรค์บอกแบบนี้ ตอนนี้หลานชายยังคงมีอาการสะดุ้งผวาจากเหตุการณ์ที่เผชิญอยู่
อย่างเงี้ยค่ะ แล้วเวลาน้องนอนหลับเนี่ยขาน้อง
ยัง
ครับ
ก็จะวิ่งอยู่ตลอดเวลา
มีบ้าง ป้าเห็นชัดเลย
เหมือนวิ่งหนี
อืม
ตอนหลับอยู่อย่างเงี้ยเขาจู่ๆเขาสะดุ้ง
แล้วก็มือน้องก็คอยป้อง หน้า
ขยับแขนขยับขาเหมือนคนกำลังเตรียมวิ่งอ่ะเหมือนจะ
แล้วก็จะบอกให้ทุกคนหลบ
โอ้โฮ
วิ่งหนีอะไรสักอย่างเป็นแบบนี้ค่ะ
แบบนี้ค่ะตลอดเวลาเลย
ครับ
ค่ะตอนที่น้องหลับสนิท
ส่วนมือก็จะปกป้องที่ใบหน้า
ค่ะ
ผวาแบบนี้สิ่งที่ป้าเห็น
ช่วงนี้ก็คือก็พบแพทย์อย่าง
บางครั้งป้าได้ยิน
ใช่ค่ะพบแพทย์อย่างต่อเนื่องค่ะ
เสียง
แพทย์ได้บอกถึงอาการที่
คือ บางครั้งเนี่ยพูดพูดออกมาว่าให้ทุกคนหลบ
ขึ้นหรือไม่ดีขึ้น
คุณหมอขอดูอาการหนึ่งเดือนค่ะ
อะไรแบบนี้ ลองฟังป้าค่ะ
ให้ยามาหนึ่งเดือนสภาพจิตใจน้องตอนนี้ไม่ดีเลยค่ะดูภายนอกเหมือนดีแต่ภายในไม่ดีค่ะน้องจะวิตกกังวลหวาดระแวง ออพอได้ยินเสียงอะไรเนี่ยน้องก็จะผวา อย่างเงี้ยค่ะแล้วเวลาน้องนอนหลับเนี่ยขาน้องก็จะวิ่งอยู่ตลอดเวลาเหมือนวิ่งหนีแล้วก็มือน้องก็คอยป้องหน้า แล้วก็จะบอกให้ทุกคนหลบแบบนี้ค่ะตลอดเวลาเลย ค่ะตอนที่น้องหลับสนิท ค่ะ
คืออย่างช่วงนี้ก็คือก็พบแพทย์อย่างต่อเนื่อง
ใช่ค่ะพบแพทย์อย่างต่อเนื่องค่ะ
เนี่ยค่ะแต่ทั้งนี้ครอบครัวรู้สึกภูมิใจที่เขาได้ทำหน้าที่ทหารกล้าในการปกป้องประเทศนะคะ
ครับ
ดิฉันเข้าใจเลยคนที่อยู่ในสถานการณ์สมรภูมิในการปะทะแล้วก็จะต้องได้ยินเสียงระเบิดเสียงอะไรแบบนี้มันยังมีอาการแบบนี้ติดมาด้วยอย่างต่อเนื่อง เออเนี่ยค่ะเราก็เพิ่งรู้นะ ถึงแม้ว่าในใจจะมีความฮึกเหิมก็ตามแต่พอหลับอยู่แล้วเนี่ยจิตใต้สำนึกของมนุษย์อะคุณผู้ชม
อืม ครับ ใช่ หลาย
อาการมันออกมาทางร่างกายเนี่ยนะคะ
เนาะ
เออตอนนี้นะคะเห็นบอกว่าสำหรับกระบวนการการรักษาแพทย์จะติดตามอาการบาดเจ็บของดวงตาแล้วก็กระดูกขาอย่างใกล้ชิดแล้วก็จะดูแลสภาพจิตใจควบคู่ไปด้วยนะคะ
อืม
เพื่อ ฟื้นฟูสภาพจิตใจให้สามารถดำรงชีวิตได้ตามปกติและกลับมารับราชการทหารได้เหมือนเดิม
อืม ครับ